สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะฮะมาพบกันลังที่2นะฮะแต่เสียดายไปนิดนึงลังที่2มาไม่เต็มลังครับพี่นะครับหายไป10ลุ้นนะครับนะฮะไม่ได้หายไปนะพี่นะคือนะครับพี่คนนี้ ตอนนี้ยอดไม่มีเหลือแล้วพี่ยอดแบบเต็มลังไม่มีเหลือแล้วตอนนี้ก็คือไปได้จากพี่อีกคนนึงนะครับพอดีเขา เปิดลุ้นนะครับไป10ลุ้นแล้วก็ ผมก็เลยขอปิดมาครับตอนนี้หาไม่ได้แล้วพี่ยกลังแบบซีนเดิมหาไม่ได้แล้วจริงๆนะพี่นะวันนี้ก็เลยก็นะได้มาเหมือนกันพี่ชายนะเป็น90ลุ้นนะครับก็ยังดีพี่นะ90ลุ้นก็ถือว่าโอเคนะเราได้มาลุ้นกันนะได้มาลุ้นกันนะครับ โอเคนะครับดีกว่าไม่ได้มาเล่นพี่ชายนะครับอยากให้ได้กันเนาะอยากให้ได้มาเล่นกันนะครับนี่ ของแถมสัมมนาคุณครบเหมือนเดิมครับ นี่ฮะครบเหมือนเดิมนะครับครบเหมือนเดิมนี่ อันนี้เป็นรายการเจิมนะฮะเป็นรายการเจิมนะพี่นะเดี๋ยวมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ EP นี้ด้วยเลยแล้วก็รายการสัมมนาคุณ อยู่ครบนะรายการสัมมนาคุณ นี่ครับพี่ชายนี่ครับ อยู่ครบด้วยนะครับเฮ้ยมีเหรียญอะไรด้วยพี่ เหมือนจะแถมมาให้เลยพี่ แป๊บนึงงั้นถ้าผมดูให้อีกทีนะครับว่าเป็นเหรียญ อะไรนะครับ นี่ฮะ นี่ครับหายไป10ลุ้นนะครับพี่โอเคเลยครับเดี๋ยว EP นี้นะครับขอเปิดนี้ก่อนนะฮะอันนี้ พี่เขาไปงานมานะครับได้เป็นรายการนำฤกษ์นะครับ3องค์นะครับเป็นรายการนำฤกษ์ เรียกมาจากงานอยู่แล้วพี่นะเรียกมาจากวัดอยู่แล้วนะครับนะเพราะหลังแรกเราไม่ได้เล่นนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ครับสวย นี่ครับ เดี๋ยวขอเปิดรายการนำฤกษ์ก่อนละกันพี่นะสำหรับ EP นี้นะครับ นำฤกษ์นะครับองค์นี้เลขค้นเบอร์96มีเจอแป้งนะครับเป็นรายการนำฤกษ์นะครับเดี๋ยวสำนักคุณยกลังเดี๋ยวค่อยเปิด EP ต่อไปนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด นำฤกษ์องค์แรกก่อนนะครับนำฤกษ์องค์แรกนะผมขอองค์ละ450 บาทนะครับไม่มีจำหน่ายนะครับไม่มีจำหน่ายนะครับนะ น่าจะเป็น เหมือนได้มาพี่เพราะเป็นรายการนำฤกษ์นะครับ นี่ฮะนี่เลขโค้ดเบอร์96นี่ฮะเจิมแป้งนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับนะผมต้องขอตื้อมาให้พี่เพราะมันยกลังไม่เต็มลังนะพี่ก็เลยขอตื้อบอกพี่ผมขอองค์นี้เถอะนะฮะ นะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆในไลฟ์นะครับนี่ องค์นี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข4พี่นำฤกษ์เจิมแป้งนะครับเจิมแป้งแล้วก็องค์นี้องค์ที่3นะครับเลขโค้ดเบอร์73นำฤกษ์นี่เจิมแป้งนะครับนี่ครับเจิมแป้งองค์ละ450 บาทนะครับ450 บาทถ้ารับคู่ถ้ารับทั้งหมดเลยผมขอที่1,200 บาทนะครับรับคู่หมดเลยผมขอที่ 1,200 บาทนะครับ นะฮะแบ่งปันเบาๆพี่นะครับ 1,200 บาทนะครับ1,200 บาทผมขอ มีรายการ แจกทานอีกนะพี่นะมีรายการแจกทานอีกนะพี่แป๊บนึงนะ แจกทานผมไว้ไหนเอ่ย นี่ฮะนี่ 1,200ผมให้องค์นี้องค์หนึ่งนะครับเป็นรายการแจกทาน นะครับก็3องค์นี้นะครับนะใครสนใจรับได้นะครับเป็นรายการนำเลิกนะครับเป็นรายการนำเลิกเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้นะครับ เป็นรายการนำเลิกเจิมแป้งจากหลวงปู่นะครับนะ รุ่นนี้นะครับมาพิธีพุทธาภิเษก2วาระนะครับก็มีหลวงปู่มหาศิลาวาระหนึ่งนะครับแล้วก็รวมเกจิทางใต้อีกวาระหนึ่งนะฮะที่หลวงปู่อิ่มนะครับนี่ครับชุดนี้ 1,200 บาทนะครับจัดให้พี่ชายบีมา1ชุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับหยิบในนี้นะครับ20ลุ้น20รายการกันเลยครับ นะฮะ5 9 10 11 12 13 14 15 16นะฮะ17 18 19 20นะครับ20รายการนะครับเดี๋ยวมาเปิดกันที่สำหรับลังที่2นะครับลังนี้มาแค่90ลุ้นนะครับ แต่ก็อยากให้พี่ได้เล่นนะเลยเอามาเพิ่มนะครับเลยเอามาเพิ่มนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับมาขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับรายการแรกกันเลยนะครับเมื่อกี้นับเป็นน้ำเลิกนะครับไม่นับรวมนี้นะจะได้ไม่งงนะครับขอ นะฮะมา รายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงนะฮะโภคทรัพย์โรยพลอยนพเก้าโรยผงตะไบทองตะกรุดหลังสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลข3ต่อพิเศษนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข3ต่อพิเศษพี่รายการนี้ขอ250 บาทขอ250 บาทจับคู่ไปพี่ขอ250 บาทจับคู่นะครับ นะฮะขอแจ้งครับนะการพี่ๆที่เข้าใหม่นะครับนะองค์ไหนที่น้องเปิดขึ้นมานะครับน้องขอเปิดองค์ละ200 บาทจะสามารถจับคู่ได้ที่300องค์ไหน220 บาทสามารถจับคู่ได้350องค์ไหน250สามารถจับคู่ได้400นะครับลองเลือกชมดูได้เลย รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรนะครับโรยตะไบทองครับเนื้อว่านเกสรโรยตะไบทองครับพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข26ครับรวมกันได้8ครับรายการที่2รายการนี้เอาไป200 บาทครับ ต่อมาครับรายการที่3ฮะ รายการที่3เปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้สวยพี่รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงจินดามณีทูโทนดำใบลานฝังหมุดนะฝังเพชร6 เม็ดครับหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์หน้ากากอันปาก้านี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยๆเลย รายการนี้พี่จัดเต็มระบบนะครับเลขโค้ดโอ้โห เลขโค้ดเบอร์หมายเลข1ครับหัวหน้าฮะ เลขโค้ดแม่ทัพครับรายการนี้ นี่ฮะขอ350บาทแล้วกันพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแม่ทัพพี่ขอ350บาทแล้วกันครับพี่รายการที่3ครับ ต่อมาครับรายการที่4ฮะ นี่ฮะ เล่นกันมันๆครับพี่รุ่นนี้นี่ครับด้วยความสวยนะฮะโดยรวมหลายๆอย่างนะฮะรายการที่4เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งทูโทนแดงสบู่เลือดตะกรุดทอง2ดอกกำไลทองคู่ฝังหมุดนะฮะ รายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันพี่ๆที่280บาทสามารถจับคู่ที่400ใช่ไหมมี450ใช่ไหม นะฮะสามารถจับคู่ได้ที่450บาทเลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับโอ้โห สวยจริงครับรายการนี้280บาทนะพี่นะแค่นี้ก็เต็มสูบแล้วพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่5ครับ รายการที่5เลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่200บาทนะครับรายการนี้จับคู่ได้ที่300นะพี่นะจับคู่ได้300บาทนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6เปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห รายการนี้นี่ครับเป็นเนื้อกระดูกช้างประกบนะฮะไม้งิ้วดำฝังเพชร1ดอกฮะฝังเพชรตะกรุดเงิน1ดอกครับนะฮะ ขอชมหน่อยครับพี่ชายขอชมหน่อยครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข26รวมกันได้8ครับ นี่ฮะ งามๆพี่ชายนะครับ เอาไปครับพี่ชายรายการนี้ครับรายการที่6นะครับขอแบ่งปันพี่ๆนะครับราคาเดิม350บาทครับรายการที่6นะครับต่อมาครับรายการที่7นะฮะ รายการที่7ในการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข11ครับรายการนี้ขอที่200บาทพอพี่สามารถจับคู่300บาทได้นะครับ รายการนี้สามารถจับคู่300บาทได้นะครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่8ฮะ รายการที่8เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกโรยตะไบทองโรยแบงค์เสกฮะเนื้อก้นครกโรยตะไบทองโรยแบงค์เสกครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข24ครับรายการนี้ นี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันนะครับที่200นะครับ200บาทพอพี่ชายเลขโค้ดเบอร์24ฮะรายการนี้รายการที่8จับคู่300ได้เลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่14รายการที่14เปิดมารายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานโรยพลอยเสกครับ เนื้อดำใบลานโรยพลอยเสกเลข code number หมายเลข8เลขรวยฮะ เลข code number หมายเลข8เลขรวยพี่องค์นี้ขอที่220 บาทนะครับ องค์นี้น้องขอที่220 บาทนะพี่นะรายการที่9ครับสามารถจับคู่ได้350ครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่10ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการที่10เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรเข้มโรยแบ็กเสกตะกรุดเงิน5ดอกฝังก้อนทองฝังจีวรสายสิญจน์ฮะเลข code number หมายเลข28ครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่250 บาทพอพี่250 บาทพอพี่รายการที่10ครับ มาลุ้นกันต่อครับรายการที่11นะ รายการที่11เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงองค์ผงทนตะกรุดทองคำ2ดอกกำไลทองคู่ฝังก้อนทองจีวรสายสิญจน์นะครับโอ้โห มาเลยครับนะ ตะกรุดทองคำองค์แรกของลังนี้มาเลยครับ1องค์ครับพี่ รายการนี้นะครับฝังเม็ดยาด้านหลังด้วยเลข code number หมายเลข6โอ้โหวันเกิดหลวงปู่ด้วยครับ เลข code number วันเกิดหลวงปู่ด้วยพี่รายการปฐมฤกษ์ครับนี่ฮะ เลขโค้ดวันเกิดหลวงปู่นะครับองค์นี้นะครับผมขอที่800 บาทนะครับองค์นี้ผมขอที่800 บาทครับพี่ชายรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ฮะ รายการที่12เนื้อชมพูว่านปิดทองเต็มองค์ครับพี่ เนื้อชมพูว่านปิดทองเต็มองค์ครับพี่ปิดทองโบราณหรือเปล่านะฮะ ใช่ไหมพี่ หน้าปิดทองเต็มองค์โบราณครับ เลข code number หมายเลข5ครับต่อพิเศษองค์นี้ผมขอ250 บาทพอพี่สวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ครับ รายการที่13เป็นเนื้อดำใบลานลงรักน้ำทองฮะ นี่ฮะลงรักน้ำทองฮะ รายการที่13ครับเลข code number หมายเลข22ฮะ รายการที่13เลข code number 22พี่รายการนี้ขอที่220 บาทครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่14ฮะ รายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อผงว่านโภคทรัพย์ตะกรุดทอง2ดอกฮะ เลข code number หมายเลข1ครับรายการนี้แม่ทัพพี่ชายองค์นี้ขอ220 บาทครับจัดไปครับพี่ชายรายการที่14นะครับ ต่อมาครับรายการที่15นะครับ รายการที่15โอ้โหรายการนี้สวยจัด รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรนะฮะลงยาราชาวดีหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข16รวมกันได้7ครับรายการนี้ขอที่300บาทพอพี่องค์นี้ขอที่300บาทพอครับพี่รายการที่15นี่ครับ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่ออกมานะฮะรายการที่6นะฮะตะกรุดทองคำออกอีกหนึ่งองค์ครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงว่านตะบูเลือดตะกรุดทองคำนะฮะกำไลทองคำคู่ตะกรุดทองคำตะกรุดทอง2ดอกสะดือแผ่นทองนะฮะฝังเพชรจีวรสายติดหลังณวนเวียนนะฮะ โอ้โหฝังเพชรด้วย รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับดูพี่สวยมากนะครับสวยจริงพี่นี่ โอ้โห สุดจัดพี่รายการนี้นะครับขอที่นะฮะ800บาทพอพี่700พอพี่ขอที่700พอพี่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะสวยงามนะครับนะสวยงามจริงครับพี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่17นะฮะรายการที่17ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันโบราณนะฮะปิดทองข้าวหลามตัดตะกรุดทอง2ดอกฮะรายการนี้ได้ค้นเบอร์มา21ครับขอที่250บาทพี่นะสวยพี่นะเนื้อเกสรนะครับมีเอกลักษณ์คือตรงนี้พี่ความคมนะฮะ นี่ฮะพี่ดูความคมนี่ฮะ สวยจริงพี่นะรายการนี้250บาทพอพี่รายการที่17นะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่รายการที่28รายการที่18นะฮะ <coughs> รายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรนะครับลงยาราชาวดีหลังฝังตะกรุดนะครับเงิน3ดอกนะครับ หน้ากากนี่ดูหน้ากากซะก่อนครับพี่หน้ากากก็สวยแล้วพี่นะสวยงามสมบูรณ์แบบนะครับสวยงามสมบูรณ์แบบพี่รายการนี้รายการที่นะฮะ18นะครับขอที่300บาทพี่ชาย300บาทพี่ชายเซอร์ไพรส์หน้ากากนะครับ ต่อมาครับรายการที่19รายการที่19เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะประกายแสงเนื้อว่านไผ่ดำประกายแสงพี่ชายรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข12ขอที่220บาทพอขอที่220บาทพอครับพี่ชายรายการที่19นะครับต่อมารายการที่20นะครับรายการสุดท้ายของ EP นี้รายการที่20รายการสุดท้ายของ EP นี้รายการนี้เปิดออกมาเป็นไม้พยุงตะกรุดเงินแท้1ดอกครับไม้พยุงตะกรุดเงินแท้1ดอกครับพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปครับนะขอที่300บาทพอพี่ขอที่300บาทพอพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข11ฮะรายการนี้ขอ300บาทพอพี่รายการที่20นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ